สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาตามปกติ แล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันครับ วันนี้จะตื่นสายหน่อยนะครับ ตื่นประมาณ เจ็ดโมง เพราะว่าวันนี้เป็นเรียนภาษาอังกฤษนะครับ เรียนเสาร์ เรียนเฉพาะวันเสาร์นะครับ เรียนพิเศษนะครับ ก็เรียนตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงประมาณ สิบสองนาฬิกาประมาณนี้ครับ ก็เรียนในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ค่อยเลิกเรียนกลับบ้านตอนประมาณบ่ายๆเที่ยงๆประมาณนี้ครับ ก็สถานที่เรียนในวันนี้นะครับ เรียนอยู่ข้างๆโรงเรียนผมนั่นเองก็คือสหไทยครับ ก็ต้องขึ้นไปบนตึกที่ครูเขาสอนนะครับ ครูก็ได้บอกไว้แล้วว่าเรียนอยู่ตรงไหน บริเวณนั้นก็จะมีพวกเพื่อนๆเขารออยู่นะครับ ก็เจอกันแล้วก็ค่อยเดินขึ้นไปพร้อมกัน แล้วก็เข้าเรียนนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเรียนพิเศษก็อาจจะเรียนน้อยหน่อยนะครับ เรียนแค่ภาษาอังกฤษนะครับ เรียนเพื่อที่จะให้มันเก่งนั่นเองครับ เพราะว่ามันต้องได้ใช้อยู่แล้วนะครับ วิชาภาษาอังกฤษก็เลยต้องเรียนไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตอนเย็นกลับมาก็มาซ้อมวิ่งออกกำลังกายตามปกติเหมือนเดิมครับ โอเคครับ บ๊ายบาย